สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้
ของแถม
พามาชมงัวครับ
สภาพนี้
อันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ ซื้อมาเมื่อวานนี้เนาะ
เมื่อคืน มาคืนตีสอง
โอ้ลงตี 2เมื่อคืนนี้นะครับ
ตีสอง เมื่อคืนเนี่ยตีสอง
มื้อนี้เขาก็สิมาสอบถามมึงราคานะครับ ว่าเบิดคอกนี่เพิ่นซื้อมาจักบาทนะครับ 70,000 4ตัวครับ70,000แต่ มันมาออกใหม่นะครับ หรือมาขอดใหม่นี่ครับ
มาขวดมาแล้ว
เป็น5ตัวครับ
ฮะ
ทั้งหมดนี่ครับ70,000ครับพี่น้องงัว4ตัว นะครับ
ไม่แถม
เฉลี่ยแล้วนี่
มันออกลูกญี่ปุ่นแล้วออกลูกของเขา
มันถือตัวละ20,000กว่าบาท
20,000 กว่า 70,000 70,000 กว่า
พอซื้ออยู่ครับพี่น้องครับตัวละ20,000กว่าบาทเฉลี่ยแล้วเนาะ แต่ยังว่าล่ะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ งัวลงนะครับ งัวอาจจะราคาตกนะครับ ส่วนทางกับราคาหมูพี่น้อง ราคาหมูเพิ่นขึ้นครับ
มีฟาร์มสวัสดิการ
มันเลี้ยงหลายครับช่วงนี้คนเลี้ยงหลายครับ ไผก็เลี้ยงครับงัวตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวตึงตึงอยู่แล้วเมื่อคืน
นี่ครับเป็นเห็ดคอกไว้หน้านะครับ
เฮ็ดสิเมื่อคืนเลย
นี่เจ้าของงัวครับ มาหาตัก
มีคนเลี้ยงงัวบ่
นี่ครับ ครับ ความใหญ่ความสูงนะครับ ประมาณ ถ้านับตัวแดงน้อยตัวนั้นนะครับ อยู่ช่วงเมตร 20ถึงเมตร 40ครับ
กำลังนุ่มกำลังไงตัวก็แง่ก็นี่เลย
ครับ
ตัวมันตั้งไงเท่านี้สูงถึง
ไอ้ตัวน้อยตัวนี้นี่เป็นลูกของตัวแม่นี่
แล้วตัวแดงนอนอยู่นะ
ตัวสีขาวนี่ พึ่งท้องแรก
มันก็ตัวแรกนะ
คลอดตัวแรกตัวนั้น
ตัวน้อยๆนอนนี่ตัวแรกนะนอนอยู่ไหนนี่ตัวแรกนะ ตัวเดียวเนี่ยนอนอยู่นี่ มันก็โคตรตัวแรกนะ ออกตัวแรกว่าไงรถ
ก็ถือว่า ราคาพอซื้ออยู่ครับพี่น้อง
ซื้อซีได้กำไรตัวหนึ่งได้แถมตัวหนึ่ง ซื้อซีแถมหนึ่งเนาะตัว
เป็นงัวที่หนางามอยู่ครับหนายาวๆนะครับหนาเลี้ยวหนางามครับพี่น้องอันนี้คือ รูปลักษณ์ของงัวที่ เขาเรียกว่า สายพันธุ์ดีครับเขาเรียกว่าแม่บล็อกนะครับสามารถเป็นแม่บล็อกได้นะครับ หนายาวๆครับพี่น้องนี่ครับ ถ้าไปซื้องัวนี่สังเกตหนาครับเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ผมก็บ่ได้รู้จริงปานใดดอกครับแต่ว่า ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับว่าเวลาไปเบิ่งงัวนี่ให้เบิ่งหน้านะครับ ถ้าแม่นบ่แม่นจังไดก็ คอมเมนต์มาได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมคอกงัวใหม่ครับ คอกวัวของ มหาตักครับ เนี่ยอันนี้เป็นคนรับหน้าที่เลี้ยงงัวนะครับ ผูกไว้นาเลยนอนนาเลยนะครับ เฮ็ดเถียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เทียงนี่กระท่อมนั่นน่ะฮะกระท่อม
นี่ก็
ฮะ
ขอบคุณเจ้าของนาไอ้ของงัวครับ
กระท่อมกระท่อมกระท่อม
ครับ
เอาไปทางหน้ากระท่อม
อันนี้ได้ยืมธกสมาบ่ครับ อันหัวหน้า
บ่ยืม บ่ยืมบ่ยืม
บ่ได้กู้ธกสไปซื้อเป็นบ่
บ่
โอ้ ขายเขาบ่ครับ
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายเขามาซื้อเป็นบ่
บ่ได้ขาย
อ๋อ
ใครอยู่ดอกมันน่ะ
หัวคนละคอกกันบ่
ตัวเดียวกัน
ซื้อมายกคอกเลยติ เพิ่นขายเบิดคอกเอ้ย
ว่าไปตัวโยม มันอยู่เหมือนกับน้ำกันนะน้ำมัน
เดี๋ยว
มันออกรุ่นดอกซื้อแล้วตัวนั้นได้ออก
ตัวนี้
ชื่อที่ตัว
โอ้บามันเบิดคอกตัวนี้
ซื้อสี่โตมันเลยออกต้นมันเลยออกไม้ตัวนึง
โอ้ซื้อมา4ตัวแต่ว่าออกลูกใหม่ตัวหนึ่งก็ได้เป็น5ตัว เป็นของแถมครับพี่น้อง
ของแถมต้นน้อยแถม
ตัวแม่ก็ตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่ครับงัวใหม่ตัวแม่งัวน้อย
ก็เถิกตัวเดียว
ครับ ด้านบนนี่เพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้นะครับ เนี่ยปลูกหญ้าไว้ครับพี่น้อง ครับ สิเป็นหญ้าเลียเปียกับบ่แม่นครับ ถ้าไผฮู้ว่าเป็นหญ้าหยังก็ซอยคอมเมนต์นี่นะครับ
พอไงนี่เปีย
ฮะ
นี่เปียพอไง
หญ้าเลียเปียเป็นบ่
พอไงนี่เปีย
หญ้าเลียเปียครับ
ไม่ใหญ่กว่า
หญ้าเลียเปียไปนะพี่น้อง ก็ มีแผงโซลาร์เซลล์ครับ
นี่เปียเนี่ย
นี่แผงโซลาร์เซลล์
นี่เปีย
อันแผงโซลาร์เซลล์นี่หัวหน้าซื้อมาจักบาทครับนี่ เฒ่าแก่ จักบาทครับ
เอาผมหัว
มาพร้อมงัวติ
ผมหัว
โอ้
หัวเอามาแต่พื้นผมหัว
300 วัตต์ครับ
300 วัตต์
300 วัตต์ โอ้ ไฟบ่ฮอดไฟบ่ถึงก็ ใช้วิธีการแบบ ธรรมชาตินะครับ ขอบคุณหลายครับเฒ่าแก่ เป็นหม่องพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ก็ที่ลือเพิ่งเงินมันดี
นี่ครับมันมีเถียงนาครับ
เถียงแง่ก็เขียวพุ่น เถียงเนาะ
ข้างล่างก็เป็นแปลงนาครับพี่น้องปลูกกล้วยปลูกเผาครับเลี้ยงปลาพี่น้องครับ
พูดแล้วส่งมาพูดเลย
วันนี้ก็ขอขอบคุณ มหาตักนะครับ ขอบคุณเฒ่าแก่ตักครับ ที่เปิดฟาร์ม ให้ เขามารับชมนะครับงัวงามครับ ทั้งหมด 5 ตัว นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับ แล้วก็ ขอให้ได้ลูกหลายๆครับดกๆครับ หมายถึงงัวนะครับบ่แม่นคนครับ
คนมันจะมีหรอกคนน่ะ
ครับ
ถ้ามีก็ดีกันแหละ
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ